ลองดูซิว่ามันเป็นยังไง ลอง เอาเฮ้ย
และหลังจากนั้น
ต่อไป
โอ้โห โอ้เอา โนโนโนโอ้โห มีคนหมดน้อยกว่าสามพันไหมมีเล่นไป นั่นน่ะ
สี่พันเพชร
ไม่ออกไม่ออกยังไม่ออกยังไม่ออกมันเลยจะออกไปไปไป
ให้ที่เธอ
อะ
หน้าผาก
โอ้โห เฮ้ย มันมีที่สุดแล้วมั้งสับ
เบิ้ ใช่ใช่
อ้าวเฮ้ย
ได้ประมาณ สองพันเก้า ห้าพัน
ให้หมดไปเลย
ต้องนี้จ้า
เออมึงอย่าออกเลยวะ
ห้า เอา
เป็นไงยิงเนี่ย
ห้า
เอ้า อะไรเนี่ย
ผมได้ สองพันแปดร้อย เอง ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อันนี้คืออะไรอ่ะ จะดีใจหรือเสียใจดี
เหมือนกับผมได้ออกสี่ลูกลูกที่ห้าไม่ออกแต่ออกชุด
อะไรอ่ะ ดูดิ
อาการนี้จัง เบิ้มมาแล้วจอดไปไหน ใจสุด เองเสียใจดีกว่า พี่ขึ้นเวลเสื้อเสื้อ